ของต er. ah. ้น oh. น uh. ี่เนาะของต้นเอาอ่ะเดินปั้นอืมีวิวก่อนยิงช็อตเจ็บซี่แบบยิงไว่ร่างมือเนาะจะเอาเสื้อหาเสื้อถือกันเนาะของผมอ่ะยิงยิงสบายดีทุกคนมาพบกับตาตาและใครเอ่ยข้างซ้าย นุและกานกเอี้ยงชนเ่าตนตนเนาะเดินท้องตาตาสาวล้วเมื่อนี้อ่าพวกเขาพากันมาเลาะแขมคองแล้วทุกคนเนาะแต่ว่าเขามาค้ำแล้วเนาะแต่มันค้ำแท่ไหเนาะแต่ว่าคนก็ะไล่อยู่เลยเนาะเนาะคนไล่อยู่ปะไล่ไล่ไล่เดี๋ยวสิผาทุกคนยางไปเบิ่งฟังคองฟังแล้วเนาะนุ์ฟัง้างข้ามไปประเทศไทยฟังนั้นเม้นตีคกับยังน้องขาย เมื่อ <personaje> คืนไปวันนี้จะจ่ามาชุดแปลกนะคะทุกคนดูชุดดูเพื่อนดูเพื่อนก่อนเพื่อนใส่คาสันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวต้นกับคาสันคาเน้าเลยส่วจ่าจ่าส่วจ่าจ่าชุดแปลงหูเนาะทุกคนเนาะกระโปรงเหงาพอยังคาเน้าอีกคล้ายๆคือชุดสาวเวียดนามเนาะเหมือนนี่เนาะมาลุกในสาวเวียดนามเนาะทุกคนเนาะมาไม่นาเป็นสาวเวียดมามาดีกันก่อนเดี๋ยวของสิพาทุกคนย่างไป มือนี้เสี่ยวต้นสิมาละลายซับอีกแล้วพักเวียกมือนี้ให้คุ้มค่าเนาะเสี่ยวเนาะนานๆทีสิได้พักเนาะมือนีผ่าเสี่ยวเลาะมาสั่นละ,ละลายซับเม,มื่อละจังบู้อนไปมือนีผ่าเสี่ยวเลาะเนาะแล้วอ่านผ่าเสี่ยวเลาะละลายซับเพราะว่าเงินเสี่ยวลายพูดจัข้าใจใส่กันเ้ยเป็น้อ <c oughs> ใจใส่กันพอหรอเป็นพอใช่ไหมเป็นพอให้จ่ายด้วยเหรอมือนี้เขาพากันไปอ่ะ <im itation> ไปเลาะไปเลาะตลาดแล้วไปเลาะละหลายทัพยยุตตลาดเลาะมาเมื่อยแล้วก็พากันนอน <im itation> ตื่นมาก็พากันมาต่ออีกเนาะทุกคนเนาะ <im itation> มืออื่นมือมอื่นเต็มติดตามมึงนอนวะา่า <im itation> สิไปส่อีกประจิตวิงาโอม้อมาอื่นนี้มืออื่นสิไปซักยาวัคซีนเนาะทุกคนเนาะเป็นเข้มซองเราจะจ่าสิไปซักเข้มซองเนาะเจ้าตนอย่างบริสัทเนาะยานเข้มยานเข้มเขีมเนาะบอแบบ กติออกมา,าไม่ดอกไม้ดอกไม้ไมันดอกไม้ทุกคนหน้าสวยๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะจักสีรีวิวให้ทุกคนบงน้งเนาะทั<ม>้งห่างานเนาะอันเป็นเฉพาะซี่ยวนเฉพาะเครื่องกลางเลยเฉพาะเครื่องกลางเลยเฉพาะอาพาซ่าเลยเนาะทุกคนเนาะฝั่งนั้นก็นมีเนาะแต่ว่ายังบอก,อกดอกเือทางนั้นเลยอ้าวสองสาวหันสองสาวหันยางไปฮอดพุแลวเนาะ ไม่รอเพื่อนเลยนะไปเซียวเซียวบงทางมีไหมเซียวเร <c oughs> าใส่ไม่สวย หลังจากที่เราพัดพาจากนกเอียงเนาะนกเอียงพัดพาจากกันแล้วก็มาเจอกันที่ฮานอีกผู้ใดเจ้าของงานเนาะทางลางังเจ้าของทานทางลางังเนี่ยเอาตัวนี้ให้เนี่ยเอ้นุชมาเบิกซีนี่ดูจะว่างามปะเอ้อนุชอันนี้งามปะจะวะเนี่ยอันเดี๋ซีนี่งามปะงามเลยซีบวกกับซีนี่อันไรงาม มัก24มัก24เบิ่งอันนี้ดิปดออกมาเลยเอา2พื้นโอ้คือสิพนใหญ่เนาะใหญ่บ่ใหญ่บ่ใหญ่เฮาใส่คือสิใหญ่บ่ใหญ่สิเดียวกันลวนีเดียวตะยเดี๋ยวขอเลาะเครื่องอีกเฮากซอกเสียวอีกเนาะเสียวหายตลอดห้วยหายโตตลอดเว้ย จะเข้าที่ไหนสัญญาณด้วยนะคะซอกตู่ตลอดไปชั้นนี้ก็เป็นตลอดอยู่เนาะคนบอเอฟเป็นดิอุ้ยยังมว่วงยังเอาวะจะยืมม่วกมึงก่อนบอจึงผูเสียงเงินละ <laughs> ยืมใส่หมวกเพื่อนก่อนเนาะ ก็คัน้ตีโปรตัวีเลือกี่เดียวหรวจชาเลือดกันซืเครื่องนะเาือซืเือใส่ไม่ได้ใส่ดมันยืดมันยืดเดอร์รู้ไหมนะิเลไไมวะสิเดเรา ตกเสียงงานออนามันเรือกเสียวเะสยกว่าเสียวเสวอายุครึงออายุเออไอ้บออันีมาทานนมหมเรานี่นมเรากันหน่อยกันกุนนมกระตุ้น

เออสักหลังแม่แงเกียดนะตอนนี้มาเบริ่งหานกระเป๋าอีกเนาะทุกคนเนาะ นตอนนี้เฮาวการะมาได้ดุนเติบแล้วไหนสาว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 ไปเติมไปเอาอันนี้ยางเป็นโตสักินน้ำป่ะสักินน้ำป่ะไปทางนาก่นไปไปทางนาก่อนใช้ยานก่อนอดเอาก่อนเด้ออดเอาเด้อใจเด้อเนี่ยหุบก่อนนะ ไปล็อกใ, 2, ใ <ไป S 1> ดหนึ่นนไไงสองสามล็อกใดล็อกนี่งสามจนเม่อไหร่กันเคืนไหมล็อกล็อกนี้นะไปสูงสกลางบมัวร์ดำดับเนี่ยมเขาล็อกน,นั้นเลยล็อกน,นั้นช่าห่างก็ปเป็นล็อกน,นั้นแม่ฝึกไปเพราล็อกนี้ล็อกนี้นุชเดี๋ยว,วเดี๋ยวขอเอามืองทามกูหาท <c oughs> ามกูเพื่อแล้วกูหาไปแล้วไม่ไปกูมีโดนเึ๊งตึ๊งดูนะคะ ดูว่าเราจะซ้อปิ๊งได้เยอู้สุดงหามเยียงอ้ยมึงเซฟซีมใส่ไบบเยี่ยงเยียงาเบอร์ไปหามสลอนาเบอร์เยียงไปอีกเลยนะทุกคนเนาะย่อมาค่อยขึ้นในย่อไปพูดี่ขปั๊เดียงเนนะอะไรนี่ไอเกลียวเขีนี่เท่าไหร่แปนุ่มจังเลยเออกุกนแวเยออโอ้โหาเกดยงหวาเสือคะอันนี้เออเยียงมันมากมัย่อไม่เงี่ย อบอย,อ,ยอยมันมน,มนุ่งสุภาพมูน้เมื่อกีดก็มันนุ่งเบืเออยู่ตลอด <c oughs> ไอ้นุก็เป็นปืออกมาไล้วว่ามันนุ่งสุภาพนั้นได้เขาวัดเขาวาแต่มันนุ่งคือคนแน่ <c oughs> แต่สูงาเบอ้อ โอ้ยนอขับรถไปจึงเหมนมไลเอาไูเอารถก็มาโอนมารตจะโ่ไงจังเดียดวิ่งไปอุ้ยยองกระโปงเองเคห่างละกระโปงเขาก็สีเสื้อเขาเลยเดียนี้อนุชอเมยอนุชเรามาถึงเครื่องางแล้วส้มน่าหงเพื่อแต่ว่าเปนพรเขาหุ่นหอมเอาเป็นคนตัวน้อยหุ่นเอียงหันใ่ได้ยุ่้คนนี้ ทันมีเงินใุ่งมาเถอะมาเถอะจะไม่อยากจะถ่ายเขามาเถอะมาเถอะล็อกไม่มีโซ่งามเลยคุณปุ้งโซูมาถูกอู้ชินไม้เหลาชินไม้เหลาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพาบรรยากาศชินไม้เหลาให้คุณปุ้งเนรอ ตอนนี้เห่ายางโตแล้วเนาะเี่สาวๆเจียหาพัดพาจักไ้นุดกับนุกเยียงเดี๋ยวมาสียางสาสมผุแล้วกันเนาะเป็นตะละอดูวเนาะแบบว่าคนก็ไล่เกินไปเูแค่ได้ นี่เกือได้ก็ไม่จบแล้วัได้ทรงเดียวนี้นะแบบไหนได้ทรงย่าเป็นทรงแล้วนะทุกคนนย่าไต่เบียนตราดาหรือวันผัดวงปลองบนเบียนยังสุ้งสูงยะได้ทรงแบบไหนทรงิ เื้อล่ยอยู่แต่วัสญาบมีเนาะอซงขวดนี่ยางไ้อใส่เราเม่นข้าพกลับไปกินน้ำว่ะ่หนักดเพื่ออ้บงอันนี้ก่นต้นอันบบุกนาบุงอันบบุนาก่ออันนี้ซองเท่าไหร่นี่ ่ีโบตัวนี้มีแต่อันสองเดียวนี่หว่าแบบมันจะมีอีกสองึนอันไ่มีวะเป็นสีนี้บบน้อยป็นแต่ว่าเป็นเดนชไม่เลยลูกเก่ามีวะมเดียวกัน่าน้อยเดียว อ๋อนี่ส่งเายหายยาน่ะไปโซซได้ส่งค่เนะส่งสด้งามนกส่งแบบงามหมดโอ้นหจริมือเทเร่ไหนเต้นยังไงนัดเด้อ dạng là sao nhanh nhanh dạng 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 อ๋อน่ทุกคนได้ใจไหนโอ้ไม่ใช่มโซ่พูดงีงามตุ๊ดโซ่กันเนาะโซ่กันอะยน่ะตอนนี้เฮามารอยูเทวถึงเนาะทุกคนเนาะเซลวเป็นยังไงเซลัวมืไหเมือเมืหรือมื่อไงหูยเคื่องผู้เดียว อยู่เื่องผู้เดียวเสียเสียจนเสียแล้วตอนนี้งาจะีพานนะที่ด้ใจใามาดินเด้อแต่ว่าเขาว่าสียางหลูกไปฟังแถมพ้องแล้วเนาะแต่ว่าเหาหงไม่ได้ไปเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอ่านอยังว่าเพราะว่ามันมันค้่มแล้วเนาะทุกคนเนาะหาเลยไม่ได้ไปเนาะหาเลยมาอ้อมแอมอยู่แถวนี้เนาะทุกคนเนาะนี่จะาลํำปินให้ทุกคนเบื่อนเนาะมี จุอันเลนุ๊กับนุยางย่าง,งขึ้น,นถึงแล้วเนาะเอามาย่างล็อกถึงแล้วทุกคนตอนนี้เพราะว่าเขารออันซื้อเครื่องแล้วแล้วเนาะอนเดี๋ยวนี้เจออันอือเดี๋ยวไปยี่สิบอ่ะส่งแค่ซื้อตัวเท่าไหร่เออตัวนั้นเบสท้มหาเราเราดูให้ เท่าไรเจ็ดสิบดีัวนา่นหกสิบหาแล้วเลาเนาะเงินบาทคุณเนาะเพราะอ่าเพลป็นช้ามเจรห้าทำไมนี่ยเราคิดหาเลยสวยสิละวิวทางล่างงามๆเนาะเดี๋ยวจะจากทีให้ให้ที่คุนมึงเนาะน้ำู ภายาในหูหบว่าะจ้ะไปไปยางไป็โต้เนาะทุกคนเนาะยังลงล็อกลุมอยูต่ติเอาบอยยังได้อีกสุดหนึ่งกระโปรงไปเบิ้งกระโปรงอยู่เทวอะไรนะไปเราไปเบิ้งก่อนด้วยว่าไม่นช่เป็นคือที่คิดไว้บอกเันถ้าเป็นคือแบบที่มักเสี่ยวสเน่มีมีซิทเลือกต้องกินเดียเปล่าไ,ไว้ พรุ่งนี้ซันจะจไปฉีดวัคซีนจ้ะเราต้องกินเดียวเราให้หมดเราไม่อยากไปเป็นเซลเป็นเซลไปแหล้างมือเสื้อขาวย่างล้างมือยังมาล้างมือโบมืออาเแล้วตาย เธอปั่นอะไรเลือกเลยเลือกเลยโสดไม่เข้าห้องน้ำนะเธอมาจุดน้ำอยู่สงสัยแม่นสิหิวเขาแหงเนาะทุกคนเนาะโอ้ อยังว่ามายามเสี่ยวเราได้หิวเข้าสิบ่มายามเสี่ยวไปได้กินเา้าอะไรขาวปิงป้ง แปดโมงแล้วโซทางโรงเกือทางกันเอเพลองขาวฟาเลยหนงคิวข้ามาิวข้าอีกน้องมายามบมายามเซียวพูน พยายามเสี้ยวแล้วว่าบม่ได้กินเขาเอานุชเอานุชไปเบิ้งกันก่อนไปนี่นี่เอานุชอ๋อจับเมนูไหนจับจับตมูนผู้จับในไทยโบได้เด้อแต่คู่ไทยตรงได้แน่นอนอ้ยยาวยาวเออจับเ่าวเดี๋ยวดูเอานุชจับเ่าเดี๋ยวจับหน่อยจับกล้องว่ะจับกล้องค่ะ <laughs> cho mưa cho tôi làm cái này đắp bờ, chào Mercedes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 , nhào nhào ไปเลยค่ะขอเพื่อแค่แบบครับท่านมีมีโตไต้ฝุ่นแบบเรามันตรงหมดเลยก็คือต้องมาแล้วก็มีจะทําเท่าเท่านั้นนี่ก็จะก็จะโจรนี่ไป <coughs> สั้นสุดแล้วหมดมากกะปูนอยู่ตัักตุลน้อยเพราะว่าเป็นคนตัวน้อยมันมันยาวก็ทนตัวนี้ก็สวยแกยงามเนาะันแม่อนนนตอน่อนั่งบ่นุ่งนอนสิวัตตน นุ่งเงียบเวียกเลยนุ่งเงียบเวียกนุ่งเดเวียกก็ได้อยู่สบายเออนุ่งนอนก็ได้นุ่งยางก็ได้ยุ่งนี่แหละยางกระโปรงเป็นสุดอี๋นะกลัวงามโอ้ยยุ่งกัดนี่นี่นี่เออเนี่ยนี่นี่สวยยังสีตัะมือนะสีเทาสีนั่นยังก้อยพันธุ์หุนซันได้นี่เอาแล้วเยังได้ทรงอยู่แต่ว่ายังยังไม่เห็นตัวถึกใจ เบิง้งเก้บหมึงตัวนี้เบิ้งไอ้เนาะเบิ้งห้านี่เบิง้ง<ม>อืมสวยเป็<ม>นแข่งนละสาขาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮากำลังสีกับห้องเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ห้องเนาะทุกคนเนาะไปเดี๋ยวเฮาสีกับห้องก่อนเนอะทุกคนเนาะตอนนี้เฮากลับมาฮอดห้องแล้วเนาะทุกคนเนาะดีได,ได้ยังได้ยังเนี่ยได้ยังได้ได้จริง แกะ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 คนนั้นทุกคน้อมาล้มาของกินะอะไรนี้วุ่นวุ่นวุ่นวายุ่นวาุนวิเนาะอันนี้นียบ่เยงอีกมเหลืองมเหลืองแล้วก็ปิ้งไก่แล้วก็รู้สึกว่านคือใหญ่ๆปิ้งไก่พี่น้องไปเสรเนี่ยอันนี้หานนีเลยนี่อันนี้เสื้อดดิสีขาว ซสต้นนี่สิตรเสื้อตรงตงอ่ะของต้นนี่เนาะของต้นอ่ะดื่ปั่นอืมอี้มด่อีกคนกิงิงกินชงีแบบยางไวอ่ะมึงเหรอจะเอาทีนี้ยาเอาทคือกันเนาะของผอ่ะยงยแต่ว่าคนละสีอมอ้มอืมอื้มอื้มืมอื้มอ้อื้มื้มือ สิอ่ะ19สิบเก้องคงกะจอาแตกกันแม่ซีนี์จำคืบุกเคยหนูไมจังวะยาอันนี้ก็คงคงใครหนิะอันนี้ก็คงกะจอาได้งานจังหนาบะแดงแดอันนี้ก็แม่ อันนี้คือซีนุ่งงามวายโอ้หคิดว่าเป็นคอร์วดมันจะตัวงามงามงามอยู่ได้ตีมันงามงามบบตีนอ่คล้ายๆเพื่อนค่อยๆหมือนตัวเ้นี่ไงตัวสิบพันที่ผ่านแบโอ้แพลมันคักกว่าตัวอูเป็นตะนุ่งก่อเป็นตะนุ่งเลยแผลค่ะแพลมันอะไรบ้างตัวนี้หนงตัวนี้งางตัวนี้ตัวนี้บชอบตัวนี้ชอบบาย ต,ตัวนี้บอกชอบตัวเดียวออซี่คือกันแผ่เด็กโอ้ <ไป S 2> บอลเขียวสูบเลยเขียวอันนั้นคอยคอยจกอ่านมืดปะอันนั้นเด็บิกินี่อุ้ยใบเบิ้อ้บกนี่เนาะตาจ่าได้เสื้อซี่ตัวทุกคนได้ซี่ตัวเสื้อต้นได้จกตัวนับเบิ้งรู้ซี่ตัวบิกกินี่แล้วกัน สี่สองสองจ้ก็ได้สี่วะห้าห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดปลาต้นเวลากันมยังไม่ได้ะตยังมาโสดเยอนะจงตัวจะสร้างตัวอู้เกาปลาคนเดีก่เกาโตสูงเจอันนี้อันนั้นวะอันเด้อันนอันมาลงกิวนะ มื้อนี่เนาะทุกคนเนะาะทุกเหากะมื้อน,นี้มันเบนจได้ไลฟ์เติบจะไดไลน์เติบเปนจังอัน,อนนี้กับแม่นเฮาผ่ากันเลาะเต็มที่เลยเนาะดางกะด้างจนมาได้เต็มที่ดผ่ากันเลาะเต็มที่เนาะมื้อน,นี้เนาะโอ้เหนื่อย <laughs> ก่อนอื่นจ่าก,กับภาคทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์ให้ซองตาจ่าเศร้าหล่อได้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ตาจ่าฮิตคลิปต่อไปเนาะแล้วตาจ่ากับเซียวตัวนี้กะ อีกโดนเติมเนาะจึงสิได้มาออกคลิปนำกันเพราะว่าเจียวต้นสิไปเฮ็ดเบี้ยกแล้วทุกคนเนาะเปลงโบโบจะได้สวยแม่นมื่ออื่นเจียวต้นก็ไปเฮ็ดเบี้ยกแล้วสดวนจัจจะอ่ะคือเก้าคนละเฝ้าห้องนะทุกคนเนาะพอจะมีเงินใจก็พอว้ายขีดดอกติเงินออกดอกน้องก้อนอื่นจัจาะฝากทุกคนกดซับสไครต์ให้จัจจะเนาะเด้อเป็นกำลังใจให้จัจาะต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้จัจาะสี่ข้อตัวเปก่อนเด้อบ๊ายบาย